สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามา ผมจะสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SnapSeed นะครับเป็นแอปพลิเคชันแต่งรูปนะครับเป็น แอปพลิเคชันฟรีจาก Google ถามว่าโอเคไหมโอเคมากนะครับ ลองดู rate ของการดาวน์โหลดหน่อย rate ยังไง rate ยังไง โอเค rate ไม่ต้องดูแล้วกัน แต่ว่าลองดาวน์โหลดแล้วก็มาใช้งานดู หน้า SnapSeed จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง iPhone และ iPad เอ่อเปิดขึ้นมาแล้วเรา ดู เราจะทำไงต่อ ก็กด Open Photo นะครับ แล้วก็เลือก Photo นะครับ เลือกรูปที่ต้องการ จะแต่งนะครับ ผมใช้รูปนี้แล้วกัน โอเค อ่ะเป็นรูปถ่ายธรรมดาธรรมดาจากกล้อง iOS นะครับ อ่ะหลังจากนั้นวิธีการแต่งเราจะทำยังไง เอ่อหลังจากเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ กดที่ตัวดินสอข้างล่างมันจะมี เครื่องมือต่างๆนะครับ ให้ปรับตั้งค่าเนาะโอเค เอ่อจูเมนูแรกเราดูตัวนี้ก่อนก็ได้ก่อนที่จะลงไปข้างล่างนะครับ Tune Image Tune Image คืออะไรครับ Tune Image ก็คือพวกปรับตั้งค่าแสงนะครับ brightness นะครับ จะมีตั้งค่าแสง ambient contrast saturation shadow นะครับ ลองดูว่าเป็นยังไง ในโหมด brightness ก็คือปรับแสงอ่ะลองดู กดค้างเลื่อนๆอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะปรับโหมด นะครับ ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างตรงนี้จะเห็น ข้างล่างจะเห็นเป็นกราฟนะครับ ถ้าเราลองปรับค่าเนี่ย กราฟมันก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ถ้าเลื่อนไปด้าน contrast reset contrast ใหม่ contrast ปรับกลับมาของเดิมก็คือศูนย์ ลองปรับ brightness เลื่อนมาด้านด้านซ้ายมันจะเป็นลบนะครับ ก็คือภาพจะมืดขึ้นนะครับ กราฟจะ แสบไปด้านซ้าย ส่วนถ้าเลื่อนมาด้านขวา ภาพก็จะสว่างขึ้นอย่างนี้นะครับ แสงก็จะมากขึ้นนะครับ เราก็เลือกตามความเหมาะสมว่าเราจะเอาแสงเท่าไหร่ผมปรับลองดู กราฟก็จะอยู่ระดับกลางถึงขวาหน่อย กราฟบน histogram นะครับ ถ้าเผื่อใครรู้ จากนั้นครับ ปรับ contrast หน่อยเพื่อ ความ ต่างของสีนะครับ นี้ ต่อไป Shadow ก็คือปรับเงานะครับ ปรับแสงเงา ลองเลือกปรับดูว่าเราชอบแบบไหนนะครับ Shadow ปรับแสงปรับเงาประมาณนี้ ก็ลดลด Shadow ลงก็จะทำให้ ภาพนั้นได้ detail มากขึ้น ลองปรับดูนะครับ จากนั้น นี่ครับอีกเมนูหนึ่งที่สำคัญสำคัญสำหรับการถ่ายวิวก็คือ highlight highlight มันจะเป็นการลดแสง แสงบนท้องฟ้าลองลองดูครับ ถ้าเราเราเราลดลงเยอะแสงท้องฟ้ามันจะครึ้มขึ้น ถ้าเราเพิ่มขึ้นเนี่ยแสงท้องฟ้าสว่าง มันจะทำให้รายละเอียดของท้องฟ้านั้นหายไปครับปกติผมจะลบลงไปแล้วให้ท้องฟ้าสีฟ้าๆนิดนึง นะฮะต่อไป จะมีนี่ครับ ตัว warm ก็คืออุณหภูมินั่นแหละ เลื่อนซ้ายมันจะเย็นออกโทนเย็นนะครับ ถ้าเลื่อนไปทางขวา มันจะออกเป็นโทนร้อนก็คือสีออกเหลือง เลื่อนซ้ายสีออกฟ้านะครับ จะให้ feeling หรืออารมณ์แบบ อากาศหนาวประมาณนั้นนะครับ เราก็เลือกปรับตรงนี้ได้ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม กดปิดตัวนี้ ต่อไปทำอะไรต่อ Detail Detail จะเป็นการพวก เพิ่มรายละเอียด เหมือน ทำให้มัน คมเข้มคมขึ้นนะครับ คมขึ้น ประมาณนี้ก็จะได้เห็นชัดขึ้นหน่อย นะครับ ต่อไป crop การ crop ก็คือการ ตัดรูปตามอัตราส่วนว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เป็น square เป็นเหลี่ยม แบบกว้างสามต่อสองถ้าจะเป็นสิบหกต่อเก้าก็ เลือกแบบนี้เราก็ crop เลื่อนๆได้เลย ผมจะเอา อัตราส่วนเป็น ภาพวิวก็เอาสักเจ็ดต่อสิบหกต่อเก้าแล้วกัน จะได้แนวออก กว้างๆหน่อย แล้วก็เลือกได้ จากนั้นกดปุ๊บ มันก็จะถูก crop ออกมาเป็นประมาณนี้ ก็จะได้ภาพมุมกว้าง นะครับ ต่อไป หนึ่งที่ผมจะชอบใช้ก็คือ นี่ครับ มันจะทำขอบภาพเป็นสีดำนะครับ ขอบภาพเป็นสีดำแบบนี้ เผื่อเราชอบ โอเคนอกจากนั้นก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆให้เราเลือกใช้นะครับ ฟิลเตอร์อย่างเช่น ถ้าเป็น Landscape เอช ดี อาร์ Space เราสามารถเลือกได้ว่าจะแบบไหนนะครับ ใส่ฟิลเตอร์เข้าไป และฟิลเตอร์ Strength นี่ก็คือจะให้มันเข้มมากเท่าไหร่ ถ้าเราแบบอยาก ให้เพิ่มไม่เยอะเราก็ลดลงไปครับ แต่ถ้าอยากให้เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็บวกเอาตามเหมาะสม ประมาณนี้ มีอื่นเพิ่มอยากเพิ่มเติมไหม ก็อาจจะเป็นออกแนววินเทจวินเทจหน่อย ก็จะเป็น ใส่เข้าไปมันก็จะทำให้ภาพดูแบบ ดู เก่าๆประมาณนี้ครับ ดูเก่าๆตามความต้องการ แล้วก็ปรับตามความต้องการครับ ถ้าสมมุติว่าเรา อยากจะยกเลิกไม่เอาฟิลเตอร์นี้ทำยังไง เราก็ กดแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้น เราก็จะเห็นว่าเออเนี่ยเป็นรูปที่เราผ่านการปรับแต่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว มันจะมีข้างบนครับตัวนี้ครับที่เป็นรูปหมายเลขนะครับ หมายความว่ามันจะมีหก layer ที่เราแบบ ซ้อนๆไปแล้วว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะย้อนกลับไม่เอาแบบ ไม่เอาภาพวินเทจแล้วเราก็เลือกก่อนหน้ามันเป็น เอช ดี อาร์ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็คือเราเพิ่มขอบ อันนี้คือเราตัด ก่อนหน้าตัดขึ้นมันมันจะซ้อนกันเป็นเป็น layer layer ครับ ว่าเหมือนเป็น history ว่าเราได้ทำอะไรลงไปแล้วประมาณนั้นนะครับ หมดตัวนี้อ่าโอเค เรียบร้อยก็กลับ อันนี้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือปรับแต่งตาม ความต้องการเราแล้วแหละ เออ แต่งความตามความต้องการเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราจะ ทำยังไง เนาะก็มีโหมดครับก็คือ save เลือก save ว่าจะ save เป็นที่ไหนนะครับ ปกติก็จะ save ตัวบน หรืออันล่างก็จะเป็น save ก็คือของเก่าไม่ไฟล์เก่าไม่ต้องทำอะไรไฟล์ใหม่ ตัวนี้ save เป็นไฟล์ใหม่ผมก็เลือก save as copy นะครับ อ่ามันก็จะ export ออกไป รูปก็จะถูกเก็บอยู่ที่ Photo ครับ แล้วก็ SnapSeed โฟลเดอร์ชื่อ SnapSeed ข้างล่าง นะครับ อันนี้คือ รูปก่อน นี่คือรูปหลังอ่าฮะ ก่อนแต่งกับหลังแต่งจะเป็นประมาณนี้ นี่ก็คือหลักการใช้งานของ SnapSeed ทั่วๆไปนะครับ ก็ ใครสนใจแอปนี้ฟรีครับ ดาวน์โหลดได้เลยที่ App Store นะครับ App Store แล้วก็ลองจะได้เอามาใช้งานดู นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับ